เอาล่ะวันนี้อยู่ในแบบที่ชื่อว่า Together นะฮะและแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือ
สวัสดีค่ะ ชื่อซาน มาจากช่อง เอฟ ฟู ฟู ค่ะ
เอาเริ่มมาแล้วก็คนวิ่งไง
สวัสดีครับผม ผมชื่อซองนะครับ อายุ สิบหก ปี ยินดีได้รู้จักกันนะครับ
มันเลือกสีไม่ได้อุ้ยฉันเลือกเป็น้สีเขียวอะ
มาแล ว
ไปอ่ะ
ทำไม
เอาสีแดงไปก่อนไปเดินหน้าไปเลย
ทำไมฉันต้องเป็นเขียวอะ
เมื่อกี้อะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
หลับไปเมื่อกี้
ไม่ได้มันต้องต่อหลายคนมันต้องต่อหลายคนมากขึ้นเหรอ
ไม่ใช่ไงมันต้องต่อหลายคนเลย
นะ อ่าน
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิ
อ้าว
เรา
อ่ะใครก็ได้มีไปข้างหน้าก่อน
เราเป็นฐานไปยืนก่อนเราเป็นฐานเราเป็นฐานไปยืนก่อนไปเราเป็นฐาน
ใครใครนำใครนำ
โอเคไอ้
เอ่อไอ้ช่อง
อ้าว
อ่ะอะไร
ไป
ใครโดด
อะไร เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆต่อไปค่อยๆต่อไป
อยู่อยู่นิ่งก่อน
ดื้อไป
เฮ้ย นี่นี่อ่ะอ้าวเอ้ยเดินได้แล้ว
ไป
ว้าว
โอเคเกือบเกือบ
เราก่อน
อ่า
เปิดมาก็ล่วงแล้ว
ว่าจะไม่หลงก็
ก็ไม่ไม่เป็นมีชื่อขึ้น
นี่หมกเองผมเอง
คุณคุณอันคืออุ้ยเอ้ยอยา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 เฮ้ย
เอ้ยนี่ อันนี้เราจังหวะนี้เราจังหวะอยู่อยู่เฉยก่อนอยู่เฉยก่อน
ไป ไปทีละคนไปไปทีละคนไปทีละคน
อ่ะเซลไป
ไปไปคนละคนไปไป
อ่ะ
เจไป
เอ้ยเอ้ยตัวเซลไป
เรียบร้อย ไปไปข้างหน้าก่อนไปคนแรกเลย
เอออ่ะอ่ะนั่นรีบไปรีบไปเตะเตะเตะ
ไป ไปเดินหน้าก็ต่อไปคนแรกเลย
เออเออโอเครอดเนาะ
มาเลยจะมา
เข้าประตูเลยเข้าประตูเลยเข้าประตูเลยเข้าเข้าประตูเลย
เอาเลยมันบุกมันก็มันมองยากเอออะไร
เพราะว่า ใช่ไม่งั้นฟ้ามันจะดีดอ่ะ
ถ้าคนร่วงแต่คนเดียวจะเริ่มใหม่หมดนะ
ใช่ไง
เอ
ใช่ตรงคนอื่นให้ตายสุด
อ เออนั่นแหละ
โอ้ ย
ไปข้างบนข้างบน
อ่าอันนี้แหละอันนี้แหละอ่าต้องอะไรละอันเนี้ย
ข้างบน ลงล่างลงลงเรียบร้อยโอเคทัน
นั่น ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค ลงลงลงเลยลง save ก่อน
เฮ้ยเออโอเค
ถึงละไป
ไม่ต้องกระโดดก็ได้นะเดินไปเลยอ่ะ
เร็ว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 โอ้โอ้ ติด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 
ลง
เออยืดแล้ว
อ๋อไม่อยู่บล็อกให้โดดจะเดินขึ้นหน่อย
ไม่ไม่ต้องโดดเดินไปได้เลยเดินไปได้เลยเดินตรงไปเดินตรงไปโดดมันก็ตกหลุมดิ
ก็ถ้ายืนก็ไม่เป็นไร
มันเรียกแรงอะเนาะ
โอ้โห
เอ้ย
ยืนมองมีการคิดนะ
เกี่ยวมาละเกี่ยวมาละทีนี้ เออ
เออคุณเจคุณเจเดี๋ยวหลังคุณเจเดี๋ยวหลังคุณเจเดี๋ยวหลังด้านหลังคุณเจเดี๋ยวด้านหลังเออเรียงตามสี
เจหลังคุณซีคุณเซนแล้วก็คุณซี ไม่เดี๋ยวเรามีสี่คน
คุณคุณเฟลคุณเฟลไปก่อนเลย อึ๊บเลยคุณแป๊บนึงนะใช้เทคนิค
เอ้า ไป
เอางี้ใช้เทคนิคเราดีกว่าใช้เทคนิคเราดีกว่าคุณฟังเราก่อน
หัวไหม
เอาหัว
คุณฟังเราก่อนคุณฟังเราก่อน คุณเซลกระโดดไปก่อนคุณเซลกระโดดไปก่อน เออแล้วก็ใช้เทคนิคต่อหัวเอ้าตกตก
เอา
เอาไว้
เทคนิคอะไรเนี่ย ไปไปพร้อมกันเลยดีกว่าไหม
ถ้ามันฟุกได้ถ้ามันฟุกได้ก็เอา
เออ โอ้โหเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ถ้ามันฟุกได้ ถ้ามันฟุกได้ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็
ข้างกันข้างกันข้างกัน
แต่ต้องก็ล่วงล่วงล่วงวิ่งก่อนล่วงก่อนเลยก่อน
โอ้โห โอ้ย
โดนเส้นน่ะ
ไม่ไม่มีแบบแผนพวกตอนนี้พวกเรามีแค่ เออนั่นแหละชนะกำลัง
เราเราบินได้ไหมเออ
มีเรามีแผนแล้วมา
เออใจเย็นก่อน เออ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 
เฮ้ยเนี่ยมันร้อยแบบนี้แหละ มันร้อยแบบนี้แหละ เออ
ถ้ามันได้นะ
เออ นี่มันได้จริงด้วย
โอ้โหโอ้โห
มันได้ มันได้ได้ยังไงอ่ะ
ไป
เห็นไหมบอกแล้ว
เออ
ไป
มันบินได้
ไปสีเขียวร่วง
อ้าวเขาตกไปแล้วเอ้ยใครดันอ่ะ
ไม่มีใครดัน
เอาเจไปได้ไงอ่ะ เฮ้ย
ขึ้นบนนี่ไง
มา
คุณเซลขึ้นมาขึ้นขึ้นบนขึ้นบนขึ้นด้านบนอ่ะ
เอาจริงแล้วไปก่อนละ
เมื่อกี้เห็นอะไรข้างบนนะ
อย่าให้ไปกดเลย
เฮ้ยตกได้อย่างนี้เลยเหรอ
เออ ไปเลย คุณนี้ไปเลยคุณนี้ไปก่อนเลย ขึ้นขึ้นอย่าขึ้นไปตรงนั้นมันไม่มีอะไร
โคตร มันเป็นแค่โถ
แม่
โอเคงั้นเรารอ ไม่ห่วงคนที่รอความหกไปผ่าน
อืมโอเค
แล้วคน
ความหวังสุดท้ายสุดท้าย
กำลัง
เฮ้ยวันสุดท้าย เออวันสุดท้ายอีกแล้ว
เอ้ ย คนนี้เขาแบบเป็นคนสุดท้ายอะเขาเป็นความหวังสุดท้ายมันแปลกๆฉันอยู่กับสูงสุดแล้วเหรอ
สุดท้ายอยู่แล้ว เออ
อ๋อทำไมตัวตัวเล็กลง
เอ้ยทำไมขา
ไม่เป็นต่อหรือตัวเล็กลง
เออทำไมขาสั้น มันมันขาสั้นลง
ขาสั้นลง
อ่า
ไปในคนนี้
เราชอบเผลอไปมองสีอื่นตลอด
เออ
อะ
กดกดเดินไอ้นี่ไป
สี
จี
เอาเอา
จี
เอาผ่านแล้ว
ปกติเนี่ย อุ๊ยตกใจหมด ไปก่อนเลย
เอ้ยขาขาขา
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยลงลง อืมมันขำ
เอ้ย
อะ
เอ้ย
เข้าเลยเจเข้าประตูเจเจเข้าประตูเจเข้าประตูเออ
อยู่นี้ก็อยู่นี้ก็ชำนาญใช่ไหม อยู่นี้ก็ชำนาญอ่ะเอ้ยชำนาญการเลยเอ้า
โอ้โห เดี๋ยวร่วง
อ๋อเพิ่งจะชมว่าชำนาญเอง เอ้ย
งอแงได้ไหมอ่ะ เราอยู่คนสุดท้ายก็ได้
อะ
ไม่ค้างอ่ะ
มามาดูคนนี้คนนี้กัน เอาละสุดท้ายเออหกนาที โอ้
สอง
โห
ก็ไม่น่าแปลกเลยโดนผลักเชือกมีเชือกใจเย็นก่อนมีเชือก
อุ้ยด้านล่าง
ด่านนี้
เจเจเจดึงดึงดึงเจขึ้นดึงเจขึ้นดึงเจขึ้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดึงเจขึ้น
ด่านนี้ อ่า
ติด
ดึงเจขึ้น
ต้องมา ก็ช่างมัน
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องวันนี้วันนี้สามคนมันได้เอาแต่ก็ขึ้นอีกเหรอ
ไปได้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 
เอา
ก็ดีอะเจลงมาล่างเจลงล่าง
เอาเอาด้านบนก่อนเอาด้านบนก่อน
ก็ข้างล่างคนเดียวมันไม่ถ่วงขนาดนั้น
ก็ได้
ไม่มีใครไม่มีแผลเลยสั่งคนเดียว
มันไม่ถ่วงขนาดนั้น
เฮ้ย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 
ลงหมดแล้วตอนนี้ ลงหมดเลย อยากลง
คนเดียวพอคนเดียวลงล่างพอ
ไม่อันเนี้ยอันด่านนี้มัน มันต้องเอาด้านบนก่อนเจจำได้ไหมล่ะแล้วตอนนั้นมันตกอ่ะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้
ตกแล้วมันก็ติดอ่ะแล้วเจแล้วเจก็เข้าประตูอ่ะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน มันไม่ใใจเย็น
เขียนไม่ได้แล้วแหละ
ต้องคน ในนี้ในนี้ทุกคนอยาก
เดี๋ยว
เออ
ดังใช่ไหม
โอเคต้องมีคนหนึ่งลงไปข้างล่างมีคนหนึ่งลงไปข้างล่าง ไม่ใช่สองคนคนเดียว
ระวังเส้นระวังเส้น
เอ้ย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 ขยับไปขยับไป
ไปไปไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไปลง
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าเออไปไปไปถอยหลังถอยหลัง
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยว
เออ
ขึ้นมาแล้ว
เอาก่อนเอาก่อน
ไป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 
ไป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 
ค่อยๆเจนิดจะช้าระวัง ช้าก่อนช้า
เฮ้ยเออ
เอ้ยอย่าเพิ่ง
กระดาษกระดาษเอาเอาเลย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  เก็บเออนั่นแหละ
ไปใจเย็น
ไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมีลงมา
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันมามันมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปพักเพราะอันนี้แหละ
มันโดนใช่ไหม
เออเออเออเดี๋ยวเราไปเลยเดี๋ยวไปไปทางนู้นดิโอเค
ไปไป
นั่นแหละเริ่ม
เอ้ยเบล
ป่าเดี๋ยวจะตกกันเลย
อย่าให้ส้มร่วงระวังดูดูด้วย
ไปไหนต่อเนี่ยลง ไปละเอาละ
เหรอ
โอ้
เย็น เดินไปตรงสุดระวังไม่รู้อยู่
ไปเลยค่ะ
ไปเลยข้างบนประตูอยู่ คนเขียวลงไปข้างล่างสุดแล้ว
ได้
เลยอ่ะ
ก็ได้แต่ เออเลยคนเดียว
อ่า
สู้ๆคุณเซลสู้ๆ
ตอนนี้คนนี้คนเซลล์เนี่ยอ้าวแล้วคุณอีกคนหนึ่งใคร
ใช่
ชื่อซาไง
ตาซานกับเซลล์นะ
อ่า
สู้ๆคุณเซลสู้
เดี๋ยวเป็นสิ่งมีวิชนิดหนึ่งนะเออ นี่ไม่ใช่เลยวะ
ๆฮะ
งั้นแปลว่าเซลเซลกับซานเป็นคนที่ค่อนข้างรีบร้อนงั้นก็เดี๋ยวให้เป็นแนวหน้าก่อนเลยแต่ถ้ามีเชือกก็ต้องไปเรียงลำดับไปนะ
เราว่าไม่ไม่ใช่แค่เรากับไม่ใช่เรากับคุณเซลหรอก
คุณเซลเป็นคนที่หนึ่งคุณ
อ่าทุกคนเลย
ตาลเป็นคนที่สองเราเป็นคนที่สามแล้วก็เจมคนที่สี่
คุยคุณคุณเจก็รีบเหมือนกันนะคุณคุณเจก็
ถ้าถ้ามีเชือกนะ
อ่าเอรีบมากเลยรีบมากสุดๆเลย
รีบเหมือนกัน ใช่ ใช่รีบรีบสุดๆเลย
ว่าต้องการจบให้เร็ว
ใช่คลิปมันสี่สิบนาทีแล้วอ่ะขอดูก่อนที่ด่าที่อะไรเนี่ย
มีเวลานับมันไม่มันนับเวลา
ใช่
เรียกเราไปข้างล่าง
ระวังโดนลาวาด้วย
เอาไปข้างบน
เออ
เราล่วงเราโดนเอง เราต้องไปข้างแบบเจแล้ว
เออ
เจไปข้างบนไปกับเราไปข้าง
ไปเอ้าเอ้ยทำไมเอาตายกันเร็วจังเลยอ่ะ
กดกระโดดไม่ติด
เจมา
เอ้านี่อีกแล้ว
ไม่ใช่อันนี้อันนี้เรา กดกระโดด
พวกเราไม่มีแบบแผนจำไว้พวกเราไม่มีแบบแผน
เอ้า
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันกดกระโดดไม่ติดมันเป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ข้างบนกันหมดเลยแล้วกันนะ เอ้า
พวกเราไม่มีแบบแผนจำไว้ ไม่ไม่มีแผน
เอ้า
อ้าว
โอเค
อ๋อ
ไม่ปล่อยแล้ว
เอ๊ะ
เอ้า
อ่ะเห็นนะสองคนนะสองคนนะ
ไอ้เขียวไอ้
เราเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว
เอ้า โอ้โห
เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวแล้วคุณดันอะไรอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวมันเฉลย
คุณดันมาคุณไปดันคุณดันหลังทำไมอ่ะฮะ
เดี๋ยวจะเจตัดในวิดีโอเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วแค่ใครทำไมเจร่วง
โอ้ อ่าอ๋อเอาดีๆแล้ว เออดีแล้ว ใครดูสินั่นไงรู้ละ
ตา โอ้โห
อุ้ยเกือบละเกือบละเกือบละ
หกวิ
โอเค อ่าอ่านอะไร ผมสิบสุดท้ายละ
เดี๋ยวไปไปไหนกันมา นี่เดี๋ยว
ถ้าสี
เขียว
สีแดงให้อยู่
แดงที่
เขียว
สีแดงให้อยู่สีแดงให้อยู่
อ๋อหยุดเคลื่อนไหว
อันนี้น่ารักสุดแล้ว อ้าว
ส้มร่วง
เอออยู่ก่อนอยู่ก่อนโอเค ไปเสียงไปเสียง โอเค
ก็ทำให้นับว่า
เออ
ไปดูแลสควิดเกมให้ไม่มีอะไร
เราว่าเราน่าจะมีความเป็นผู้ใหญ่ต่ำที่สุดแล้ว
เนี่ย